ก่อนที่จะไปดูขาย ไอ ดี เพจ IDFF-Shop รับฝากขาย ไอ ดี คิดค่าทำคลิปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขายไม่ออก ขี้เกียจโพสต์ขาย ทักหาเพจ IDFF-Shop ได้เลย โอนค่าฝากก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกไม่คืนค่าฝากทุกกรณี การันตีขายออกไวด้วยการทำคลิปลงขาย ผ่านเพจและผ่านช่อง YouTube ของ IDFF-Shop และใครสนใจสั่งซื้อ ไอ ดี Free Fire ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ IDFF-Shop ได้เลยนะครับ ขายรหัส Free Fire ต้อง IDFF-Shop วันนี้อยู่ในสินค้าที่ หนึ่ง ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เชื่อม Facebook ดูเพชรเอาแสนแปดแค่เพชรก็คุ้มแล้วนะครับ มาดูปืนอัพกันนะ ปืนอัพมีทุกอย่างเลยนะ อัพเต็มหมดเลยยกเว้น เอ็ม พี สี่สิบ ขาดอันเดียวเป็นปืนที่ไม่ฮิตที่สุดไม่เป็นไร ที่เหลือมีครบหมด มาดูทางด้าน skin ปืนกันบ้างนะ โอ้โห อันนี้ สาม กระบอก อันนี้ แปด กระบอก อันนี้ สิบ กระบอก สกา เก้า กระบอก มีสกาไททัน กอซ่า สี่ ฟาร์มาสเจ็ด เอ็ก เอ็ม แปด มีของดีหมดเลย เอ เอ็น ปืนพลาสมาอักโอ้โห ของเต็ม คือแบบไอดีนี้แบบรวยจัดๆ เจ้าของเก่านี่รวยมาก รวยจัด น่าจะเป็นเจ้าของเศรษฐีดูไบ อันนี้มี สิบห้า กระบอก โอ้โห โคตรเวอร์ อันนี้มี เก้า กระบอก มีของใหม่ด้วย วี เอส เจ็ด กระบอก เอ็ม พี สี่สิบ มีของดีอยู่ ถึงจะไม่มีอัพก็เถอะ โอ้โห ดูเอานะครับ แน่นๆนะครับทุกคน คือบอกเลยซองมี สิบสอง กระบอก โคตรเวอร์ ซองควงมี ห้า กระบอกเกือบครบอ่ะ สไนมีครบ อันนี้คือปืนดีเซอร์ ปืนพงปืนพก อันนี้มี สิบเอ็ด อันนี้มี สิบสาม อุ้ยมีอันนี้ด้วย อันนี้มี สิบ มีนี่ด้วย อันนี้มี เก้า โอ้โห มีคาตานะไฟไหม มีคาตานะไฟ อันนี้มี หนึ่ง หมัดมี สี่ หมัดใหม่ด้วย ระเบิดมี ยี่สิบเจ็ด นะ ระเบิด ยี่สิบเจ็ด ลูก ไอซ์วอลมี ยี่สิบ ลูก มีแบบเปลี่ยนโมเดลถึง สาม อันเลยนะครับผม อันนี้มีอย่างละนิดๆหน่อยๆ โอเค ไปดูทางด้าน อ่า แต่งตัวกันบ้างชุดผู้ชาย ดูกันเลยนะฮะ ผมจะไปแบบไวๆ อันไหนที่คนฮิตๆผมถึงจะหยุดให้นี่นะ คนฮิต คนฮิต นี่นะครับ คนฮิต อันนี้หัวแรงนาล็อกนะ อันนี้หัวปัดเป๋ หัวบาวัน หัวบาวัน หน้ากาก นี่ แรงนาล็อก นี่แมส โอเค ไปเลย ไปเลย เยอะมากๆ ไอดีนี้รวยจัดๆนะ ไอดีนี้รวยจัดๆบอกเลย ไอดีนี้รวยจัดนะ ชุดพี่ตูนก็มีนะ กล้ามทอง กล้ามฟ้าก็มีนะ เสื้อเอซุสยังมี เสื้อนาคอมก็มี ของเยอะจัดๆต้องจัดแล้วนะ ไอดีนี้บอกเลยว่าเป็นไอดีแรกของเพจก็เลยขายถูกนะ คือแบบขายเพื่อเอาเครดิตล้วนๆเลย ไม่ได้เอากำไรเลยนะ โอ้โห อันนี้กางเกงพี่ตูนก็มี ไปครับ ไปไป ชุด ชุดกีฬานี่คือแบบเหมือนจะไปสร้างทีมอ่ะ กางเกงนี้ก็มี กางเกงปีนกก็มี ต้องจัดนะไอดีนี้ ใครไวใครได้ ผมเชื่อเลยว่าลงไปไม่น่าเกินวันน่าจะออกนะ แต่ว่าต้องเออต้องเออเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยนี่หว่าลืมไปก็ใครไวก็จัดละกันนะ โห คุ้มมากๆ คุ้มมากๆ โอ้โห เยอะจัดจัดเยอะจัดจัดสิบเอ็ดลูกยี่สิบหกใบ โอ้โห เป็นร้อยเลยเหรอ เวอร์ไปเปล่า ดูบัตรสร้างห้องดิ บัตรสร้างห้องสองร้อยเก้าสิบแปดใบ เวอร์ไปป้านี่เวอร์ไปป้าทุกคน เวอร์ไปป้า เดี๋ยวไปดูชุดผู้หญิงหน่อยอะดูตัวละครด้วย ดูตัวละคร ตัวละครก็น่าจะครบนะ คนตัวหลักๆที่เขาเล่นกันก็น่าจะครบนะ โอเค ไปดูตัวละครหญิง ดูชุดกันบ้างนะ หัวอายุโอเคนี่ น่าจะมีนะ ถ้าจะไม่ผิดดีนี่นี่ หัวแรงนรกก็มี หัวจันทาก็มีนะ ไอดีนี้ต้องจัดบอกเลยไอดีนี้โคตรคุ้ม มหาความคุ้มเลย แค่เพชรก็คุ้มแล้วอะโหยหัวอายุโอเคก็มีนะ หน้าตาเต็มเลยนะนี่ดูหน้าตาด้วยนะ แต่ไอดีนี้จะขาดพวกหมวก F เสื้อแรงไปน่าเสียดายแต่ไม่เป็นไรมีของรวย คือซื้อไปนี่รอปักธงมาได้เลยนะ ไม่ต้องไปซื้อไอดีปักธงมีแต่คุ้มกับคุ้มอ่ะก็งงนะใครจะไม่ซื้อไอดีนี้ถ้ามีตัง กางเกงไอดีนี้เหมือนจะขาดกางเกงลายน้ำไปนะ เสียดายอยู่เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็กลับมาอีกกางเกงลายน้ำมันไม่ใช่ของแรแต่กางเกงนี้แทนก่อนได้ รองเท้าก็ค่อนข้างที่จะความคุ้มมาเต็มนะครับเนี่ย มาดูคอลเลกชันกันหน่อยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มนะครับ รอปักธงมาก็น่าจะเวอร์แล้วนะไอดีนี้ โอเค โอเค แอนิเมชันมีกระเป๋าสะพายมีของดีอยู่นะ กล่องดวงใจก็มีของดีนะ มีนี่ด้วยนะ พาหนะแม็กลาลงลาเลนครบ ต้องจัดนะไอดีนี้ต้องจัดมีบอร์ดเงิน มีบอร์ดดาบ แล้วก็บอร์ดอื่นก็ไม่ค่อยฮิตกันละ โอเคร่มชูชีพพื้นหลังนู่นนี่นั่นครบนะครับไอดีนี้ โอเคเป็นไงครับไอดีนี้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ IDFF-Shop แจ้งรหัสสินค้าแล้วก็ราคาได้เลยนะครับ